อุ้ยเสียง คือมัน ท่อเดิมๆแบบว่าเสียงเพราะมาก
โอ้
เพื่อนๆโอ้โหแล้วขับนุ่มอ่ะ
นุ่มเลยนะ
คือถ้าเป็นแบบว่าท่อแบบว่าท่อแต่งอะไรอย่างเงี้ยเสียงมันก็จะดังๆใช่ปะ
อืม
แต่เหมือนมันขับเหมือนอันเนี้ยมันขับนุ่มกว่าเพื่อนๆจริง เจอกันอีกแล้วกับแป้งผอมแห้งแต่แรงดีวันนี้มากับอะไรคาวาซากิ Z1000R นะเพื่อนปี 2016 ไม่เท่าไหร่ให้ทาย
อืม
ดูจากสภาพอะดูจากสภาพ
ไม่รู้อะ หลักพันไหมหลักพัน
เฮ้ย จริง 3,400
อืม
โอ้โหแล้วสวยมากเพื่อนๆแบบดุๆเลยนะ นี่แต่งอะไรมาโช้คหน้าโอลิน นะ ว่าแล้วทำไมมันนุ่มจัง
อืม
อ่ะปั๊มล่างแบมโบ
กาดนี่การหม้อน้ำเลย
กาดหม้อน้ำ มีอะไรอีกแฮนด์
การล้ม
นะไอ้นี่อะไรปลอกแฮนด์
ล็อกแฮนด์
กระจก
จกปลายแฮนด์
กันลงกันล้ม
นี่โช้คหลัง
สวยว่ะ โช้คหลังอะไร
โอริน
ใช่เหรอ
ใช่
ซับแทงด้วย
อืม
สวยว่ะ
ยางใหม่
ยางนี้ปีอะไรไหนดูดิ ไหนหาดิยางปีอะไร หาไม่เจออีก
ๆอะไรไม่รู้อะแต่ใหม่มาก
หาไม่เจอ
ดูทรงรูโซ่นี่สภาพรอบคันนี่
หาไม่เจอยางปีอะไร
ไม่เป็นไร จะขับนุ่มแล้วกันนะ
สวยมากนะเพื่อนๆคันนี้ นะนี่ไฟเลี้ยวเป็นสีอะไรอะสีสโมกหรอ
ไฟเลี้ยววิ่งด้วยนะ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วท้ายสั้นไฟเลี้ยวในตัวเปล่า
ใช่ไฟวิ่งไฟในตัวเลย
สวยมาก เพื่อนๆคันนี้ราคา 200,000 น่า240,000เปล่าไม่แน่ใจอะจำไม่ได้แยะ
อ้าว
249,000 บาทหรือเปล่าหรือว่า 269,000
เดี๋ยวเดี๋ยวราคาเดี๋ยวขึ้นให้แล้วกัน
โอเคขึ้นให้ข้างบนแล้วกันนะ
อืม อืม
แล้วเจอกันใหม่นะคะ <laughs> มั่วเลย